สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรับซื้อเหรียญ ByAonChannel นะครับ รับซื้อเหรียญแล้วก็พระเครื่องทั่วไปนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องเหรียญสตางค์นะครับของปี 2500 นะครับ ว่ามาอัปเดตให้ดูว่าแบบไหนที่ผมรับซื้อและแบบไหนที่ผมไม่ได้รับซื้อแล้วนะครับ มาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนะครับ เพราะว่ามีสมาชิกใหม่ๆเข้ามาถามทุกวันนะครับ ถามเรื่อยๆนะครับ ผมก็เลยเอาคลิปนี้นะครับ มาบอกให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับ ว่ารับยังไงรับแบบไหนอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ ผมก็จะขึ้นที่มุมบนด้านซ้ายมือนะครับ เป็น LINE ID ของทางช่องนะครับ ถ้ามีเหรียญหรือพระเครื่องเนี่ยส่งรูปมาพูดคุยหรือว่าขายหรือให้ประเมินราคาหรืออะไรก็ได้นะครับ ก็ส่งมาได้นะครับ รบกวนขอให้รูปชัดๆหน่อยนะครับ และถ้าเกิดใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ และรู้สึกชอบนะครับ และอยากสนับสนุนผมนะครับ ก็อย่าลืมครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนผมไปในตัวนะครับ เดี๋ยวสมาชิกครบ 30,000 คนเมื่อไหร่นะครับ ผมก็จะมามีเล่นเกมนะครับไลฟ์สดเล่นเกมแจกของที่ระลึกแบบฟรีๆนะครับสำหรับสมาชิกที่ร่วมเล่นเกมกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้แล้วก็อีกเรื่องนึงที่จะแจ้งนะครับ ผมจะลงคลิปนะครับ ทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะครับ 4 วันต่อสัปดาห์นะครับ ก็จะลงช่วงเย็นๆแหละครับ ประมาณ 5-6 โมงเย็นอะไรประมาณนี้แหละครับนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากดูคลิปผมให้แบบอัปเดตไวๆก็ต้องรอดูตามวันที่ผมบอกนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ เหรียญแรกนะครับที่มีคนเข้ามาถามบ่อยๆส่งรูปมาให้ผมดูเป็นประจำนะครับ ก็เป็นเหรียญนี้เลยนะครับ เหรียญ50สตางค์นะครับ ปี 2500 นะครับ ที่มีเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะมากนะครับ ก็มีทั้งแบบที่แบบเป็นงูบาง งูหนางูบางอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ผมไม่ได้รับไปแล้วนะครับ ปิดรับไปนานหลายเดือนแล้วนะครับ เหรียญรุ่นนั้นนะครับ เพราะมันเป็นเหรียญออเดอร์นะครับ มีลูกค้าสั่งมาให้หานะครับ ตอนนี้ก็ปิดรับไปแล้วนะ มันเต็มไปนานแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้เปิดรับใหม่นะครับ ถ้าเปิดรับใหม่เมื่อไหร่จะแจ้งให้ทราบนะครับ แต่ตอนนี้ยังนะครับ แล้วถ้าเป็นเหรียญรูปแบบอื่นๆนะครับ แบบอย่างเงี้ย ปีเหรียญ50สตางค์ปี 2500 แบบนี้นะครับ ผมจะรับแบบเดียวนะครับ จะรับแบบเป็นถุงนะครับ ถุงสภาพ UNC 100 เหรียญเท่านั้นนะครับ แต่ถ้ามาเป็นเหรียญเดี่ยวๆแบบนี้นะครับ ผมไม่รับนะครับ ผมขออนุญาตไม่รับนะครับ เพราะว่าราคาในท้องตลาดนะครับ ก็อยู่ที่หลักสิบนะครับ ถ้าเป็นเหรียญสภาพสวยๆนะครับ มันไม่คุ้มค่าส่งหรอกครับนะครับ ก็ต้องรับเป็นถุงๆสภาพ UNC นะครับ ถ้าใครมีเท่าไหร่ผมรับไม่อั้นนะครับ ถ้าเป็นสภาพเป็นถุงเป็น UNC นะครับ ส่วนราคานะครับ ต้องตกลงกันในไลน์นะครับ เพราะราคามันมีขึ้นมีลงนะครับ อยู่ที่ความพอใจของคน2คนนะครับ อันนี้ไม่สามารถระบุราคาได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นถุงๆนะครับ โอเคนะครับ เหรียญนี้ผมรับเป็นถุงนะครับ นี่เหรียญอย่างนี้ผมรับเป็นถุงเท่านั้นนะครับ สภาพ UNC นะครับ ไม่ได้ผ่านการใช้งานนะ สภาพใหม่ๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวบอกจำนวนการผลิตไว้หน่อยแล้วกันนะครับสำหรับเหรียญ50สตางค์ปี2500นะเผื่อมีเพื่อนๆบางคนอยากรู้นะครับว่าทำไมผมไม่รับเพราะจำนวนการผลิตทั้งหมดนะครับจะอยู่ที่ 439,874,000 เหรียญนะครับ 439,874,000 เหรียญครับซึ่งมันผลิตเยอะใช่ไหมครับมันก็เลยไม่ได้รับและราคามันก็เลยไม่ได้สูงมากนะครับ ต้องเข้าใจตามนี้นะครับ แต่ถ้าใครอยากขายก็ในหน้า Facebook เขาก็ขายกันอยู่ได้นะครับราคาเหรียญหนึ่งก็10เหรียญก็ประมาณ150 200อะไรเงี้ยผมเห็นที่เขาขายใน Facebook นะครับแต่ก็ต้องรอเวลารอโอกาสรอคนที่เขาแบบต้องการจริงเขาจะเข้ามารับซื้อเขาจะเข้ามาขอซื้อนะครับใน Facebook อะไรเงี้ยลองเข้าไปอยู่ตามกลุ่มต่างๆนะครับแต่ผมไม่ได้แนะนำนะว่ากลุ่มไหนบ้างนะครับมันมีหลายกลุ่มนะครับก็ลองหาดูนะครับแต่ถ้าเราจะมาขายแบบพวกร้านรับซื้ออย่างผมเนี่ยมันขายยากอยู่แล้วนะครับถ้ามีไม่กี่เหรียญครับถ้าอยากขายจริงๆก็ต้องลงขายตามหน้า Facebook นะครับอันนี้คือคำแนะนำของผม นะครับก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับเผื่อใครจะขายได้นะครับ โอเคนะครับเรามาต่อที่เหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญของปี 2500 เหมือนกันนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับอลูมิเนียมบอลเหมือนกันนะครับ เหรียญ25สตางค์นะครับปี 2500 นะครับจำนวนการผลิตทั้งหมด 620,480,000 เหรียญ 620,480,000 เหรียญนะครับ ก็ถือว่าเยอะที่สุดในปี 2500 ก็คือเหรียญนี้นะครับเหรียญแบบนี้นะครับเหรียญ25สตางค์นะครับที่ผลิตตั้ง600กว่าล้านเหรียญ นะครับซึ่งผมก็ไม่ได้รับเลยนะครับไม่ได้รับเลยนะครับถ้าเป็นเหรียญเดี่ยวๆแยกๆอย่างนี้นะผมจะรับกรณีเดียวก็เหมือนกันนะครับก็คือเหรียญสภาพ UNC นะครับที่มี100เหรียญอยู่ในถุงเดิมๆนะครับอย่างนั้นนะผมรับนะครับเป็นถุงๆอย่างนั้นนะผมรับไม่อั้นนะครับถ้าใครมีนะครับ ไอเหรียญที่มันเป็นถุงๆแบบนี้นะครับสภาพเดิมๆอ่ะ ผมรับไม่อั้นแน่นอนครับมีเท่าไหร่ผมรับหมดแล้วกันนะครับแต่ราคาก็เหมือนเดิมนะครับต้องคุยกันก่อนนะครับต้องอยู่ที่คน2คนนะราคานี้นะครับไม่มีตายตัวนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครอยากขายได้ก็เหมือนเดิมนะครับก็อยากขายเดี่ยวๆก็เหมือนเดิมครับก็ลองลงขายตามหน้า Facebook เหมือนที่ผมบอกไปนะครับ อาจจะขายได้นะครับ มันอยู่ที่ดวงแล้วก็อยู่ที่การค้าการขายของแต่ละคนด้วยนะครับอันนี้ผม ไม่สามารถจะบอกได้ว่าใครขายได้ขายไม่ได้บ้างนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปต่อที่เหรียญต่อไปนะครับต่อแบบเร็วๆนะครับก็ เหรียญต่อไปนะครับก็เป็นเหรียญ10สตางค์นะครับ10สตางค์นะครับของปี 2500 นะครับ เหรียญ10สตางค์นะครับเนื้ออลูมิเนียมบอลนะครับจำนวนการผลิตทั้งหมดนะครับจะมี 13,365,000 เหรียญ 13,365,000 เหรียญนะครับนี่นะครับแบบนี้ นะครับซึ่งแบบนี้นะครับ ผมก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับถ้าเป็นเลข1ปกตินะครับเลข1ปกติคือ เลข1หางสั้นนะครับไม่ได้หางยาวนะครับผมจะรับแต่หางยาวนะครับนี่นะครับตรงนี้มันจะยาวกว่าเลข0ลงมานะครับถ้าเป็น1หางยาวนะครับในเนื้อทองเหลืองครับราคาหลักพันขึ้นนะครับถ้าเป็นหางยาวนะครับแต่ไม่ใช่เหรียญนี้นะ ถ้าเป็น หางยาวในเนื้อทองเหลืองก็หลักพันขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นหางสั้นปกติทั่วไปผมรับซื้ออย่างเดียวก็เหมือนกันนะครับเป็นสภาพ UNC 100 เหรียญในถุงเดิมๆนะครับผมถึงรับซื้อนะครับสำหรับ10สตางค์เนื้อทองเหลืองนะครับ หางสั้นนะครับผมจะรับซื้อ100เหรียญนะครับเป็นแบบ100เหรียญนะเหรียญรุ่นนี้นะครับจะมีผลิตด้วยกันนะครับ3เนื้อนะครับ3เนื้อนะครับ10สตางค์เนี่ย จะมีผลิตด้วยกันนะครับ3เนื้อนะครับ3เนื้อนะครับเนื้อที่แบบว่าที่แบบมีในหนังสือของกองกษาปณ์มีในข้อมูลของกองกษาปณ์จริงๆก็จะเป็นเนื้อทองเหลืองแล้วก็ทองแดงนะครับเนื้อทองเหลืองแล้วก็ทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงนะครับก็จะ มีทั้งแบบที่เลข1หางยาวเลข1หางสั้นนะครับที่ผมรับก็คือเลข1หางยาวเหมือนกันนะครับอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมเลข1หางยาวก็คือนี่ครับปลายหางเลข1เนี่ยครับจะยาวจะเกินเลข0ตรงนี้ลงมานะครับเห็นไหมเราดูง่ายๆแค่นี้แหละครับผมรับทั้งเนื้อทองเหลืองและทองแดงนะครับถ้าแบบนี้นะครับ นี่นะครับถ้าเป็นเนื้อทองแดงแบบนี้ก็สภาพแบบนี้นะครับสวยแบบนี้ก็หลักร้อยนะครับหลัก100ขึ้นนะครับอย่างนี้นะ แต่ถ้าเป็นแบบในถุงเดิมๆแต่เป็น1หางสั้นนะครับก็ผมก็รับนะครับ100เหรียญขึ้นไปนะครับที่เป็นในสภาพ UNC นะครับ อันนี้ไม่งงนะอันนี้ไม่งงอาจจะแบบฟังแล้วดูงงๆนะครับแต่เหรียญที่จะมีมูลค่านะครับที่มันหายากกว่านี้นะครับก็จะต้องเป็นเหรียญเนื้อดีบุกนะครับเนื้อดีบุกก็จะเป็นเหรียญแบบสีเงินเงินนะครับสีออกสีเงินนะครับจะเป็นเหรียญตัวอย่างนะครับเขาเรียกเหรียญตัวอย่างนะครับ ซึ่งมันจะผลิตน้อยนะครับผลิตน้อยมากๆนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญเนื้อทองแดงใน10สตางค์เนี่ยมันจะผลิตออกมาแค่ครั้งเดียวนะครับเนื้อทองแดงก็ผลิตน้อยกว่าเนื้อทองเหลืองนะครับเนื้อทองเหลืองนี่คือผลิตออกมาเรื่อยๆหลายๆครั้งนะครับหลายครั้งนะครับการผลิตหลายครั้งแต่เนื้อทองแดงเนี่ยการผลิตเขาผลิตออกมาแค่ครั้งเดียวนะครับมันก็เลยหายากกว่านะครับจำนวนอาจจะน้อยกว่าเนื้อทองเหลืองนะครับ แต่เนื้อทองเหลืองนะครับถ้าเป็น1หางยาวเนื้อทองเหลืองราคาจะแพงกว่า1หางยาวเนื้อทองแดงนะครับอันนี้ไม่งงนะฟังให้ดีๆนะครับมันอาจจะงงๆเพราะมันมีหลายแบบนะครับ โอเคนะครับเหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไปนะครับก็เป็นเหรียญปี 2500 เหมือนกันนะครับเป็นปี 2500 นะครับเป็นเหรียญที่เล็กที่สุดในรุ่นนี้นะครับก็เป็นเหรียญ5สตางค์นะครับปี 2500 นะครับ ซึ่งจำนวนการผลิตของเหรียญรุ่นนี้นะครับก็อยู่ที่6ล้านนะครับ240,000เหรียญนะครับ6,240,000เหรียญนะครับซึ่งถือว่าไม่เยอะนะครับไม่เยอะนะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับในเหรียญเดียวๆนะครับผมรับซื้อแบบว่าเป็นถุง100เหรียญเหมือนกันนะครับผมรับเป็นถุง100เหรียญ UNC เหมือนกันนะครับถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานแล้วผมไม่ได้รับนะครับก็ถ้าใครอยากขายก็ลองใน Facebook เหมือนเดิมนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้จะมีผลิตด้วยกันนะครับ เท่าที่ผมทราบมาก็ผลิตด้วยกันทั้งหมด3เนื้อนะครับ3เนื้อนะครับก็เนื้อแรกก็เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับอลูมิเนียมบอลนะครับหรือเนื้อทองเหลืองนะ และเหรียญรุ่นที่2แบบที่2นะครับก็เป็นเนื้อทองแดงนะแบบที่ผมถืออยู่นี่นะครับ แบบที่ผมถืออยู่นะครับซึ่งก็มูลค่าก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับแต่บางเพจก็อาจจะขายแพงเลยก็มีนะครับหรือบางเพจอาจจะขายถูกเลยก็มีเราลองเช็คราคาดูในพวกแอปต่างๆก็ได้นะครับเราก็จะได้รู้ราคาคร่าวๆนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้มันเป็นยังไงเขาขายกันเท่าไหร่แต่เราต้องดูข้อมูลหลายๆที่นะครับไม่ได้ดูข้อมูลที่เดียวแล้วเชื่อเลยนะครับพอเราเห็นว่ามันแพงปุ๊บเรารีบมาขายคนนู้นคนนี้เลยมันบางทีมันเราขายไม่ได้หรอกครับเพราะมันเล่นกันไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงก็เหมือนกันนะครับผมก็จะรับเป็น100เหรียญขึ้นไปเหมือนกันนะครับในสภาพ UNC นะครับถ้ามีนะถ้าใครมีนะรีบติดต่อมานะครับรับไม่อั้นนะครับพวกนี้นะครับ เหรียญที่อยู่ในถุงนะครับสภาพ100เหรียญสภาพ UNC นะครับ100เหรียญเนี่ยผมรับซื้อหมดนะครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่ว่ารุ่นอะไรแล้วกันนะครับ เพราะมันเป็นที่ต้องการของนักสะสมอยู่บ้างนะครับบางกลุ่มก็รับสะสมกันนะ นะครับ และอีกเนื้อหนึ่งนะครับในเหรียญ5สตางค์นะครับก็จะมีเนื้อ ดีบุกนะครับหรือเหรียญตัวอย่างก็จะมีนะครับถ้าเป็นเหรียญตัวอย่างนะครับจะแพงที่สุดในเนื้อในเหรียญ5สตางค์นะครับถ้าเป็นเหรียญเนื้อสีเงินครับเหรียญดีบุกนะจะแพงที่สุดในรุ่นของ5สตางค์ปี2500นะครับ นั้นขายเป็นเหรียญแยกเดี่ยวได้นะครับเหรียญละเป็นพันนะครับเหรียญหลักพันนะครับถ้าใครมีนะครับ ถ้าใครมีก็ขายได้นะครับก็ส่งรูปมาให้ผมดูได้นะครับถ้าเป็นเหรียญดีบุกนะครับผมรับหมดนะครับทุกรุ่นนะครับในปี2500แล้วกันผมสรุปให้นะครับถ้าเป็นเหรียญดีบุกนะครับ ในปี2500นะครับ ยกเว้นเนื้อเงินนะยกเว้นเหรียญ1บาทนะไม่ใช่นะต้องเป็นเหรียญพวกเหรียญสตางค์นะครับถ้าเป็นเนื้อดีบุกในปี2500เนี่ยผมรับหมดนะครับทุกแบบนะครับลองส่งรูปมาให้ดูได้นะครับอันนี้รับซื้อจริงนะครับไม่มีมาโกหกใครทั้งนั้นนะครับ อันไหนรับซื้อผมบอกรับซื้อนะครับอันไหนไม่รับซื้อผมก็บอกไม่รับซื้อนะครับผมไม่มาให้ความหวังใครแบบลมๆแรงๆนะครับไม่อยากบาปนะมันบาปนะครับ โอเคนะครับหวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะครับในคลิปนี้คงดูแล้วคงจะเข้าใจนะในสิ่งที่ผมสื่อไปนะครับถ้าใครไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามได้นะครับไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับ ถ้ายังไงนะครับถ้าใครดูคลิปนี้นะครับและชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะบอกช่องทางการติดต่ออีกทีนึงแล้วกันครับถ้าใครมีพระเครื่องนะครับหรือเหรียญนะครับจะให้ผมไปดูที่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าบ้านคุณไม่ไกลจากกทมมากนะครับผมก็จะไปดูให้นะครับก็ส่งรูปมาให้ผมดูคร่าวๆก่อนได้ที่นะครับ084นะครับ3419156นะครับ084 3419156นะครับแอดไลน์มาหรือโทรมาก็ได้นะครับเบอร์นี้โทรมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นมี QR code อีกต่างหากนะครับสำหรับคนที่สแกนนะครับในไลน์นะครับแต่รบกวนนะครับก็ โทรมาได้นะครับตั้งแต่9โมงถึง4ทุ่มแล้วกันนะครับถ้าดึกมากบางทีผมไม่ได้รับผมปิดเสียงหรืออะไรนะครับ ก็แต่ส่วนส่งไลน์มาก็ถ้าเกิดผมอ่านช้าหรืออะไรก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าบางทีผมก็ทำงานหลายอย่างนะครับบางอย่างมัน อาจจะอ่านไม่ทันบ้างต้องขออภัยทุกคนนะครับต้องใจเย็นๆนะใครผมนะครับ โอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับทุกคนคงจะ ได้รับสาระความรู้นะครับ ถ้ายังไงช่วงนี้ก็อย่าลืมครับเหมือนเดิมครับดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับปลอดภัยจากโรคโควิด -19 แล้วก็น้ำท่วมเหมือนเดิมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ